รีวิวเครื่องฟอกอากาศปี สองพันยี่สิบสาม ใช้ยี่ห้ออะไรดีต้องไม่พลาดครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศนี่ มีหลายรุ่นกันเลย หลายยี่ห้อ อันนี้ตัวนี้ครับเป็นยี่ห้อ Xiaomi Air Pro อะไรสักอย่างอ่ะเออเดี๋ยว แปะลิงก์ไว้ใต้คลิป ตัวนี้จะเป็นตัวที่แพงสุดครับ ตอนซื้อมาประมาณ เจ็ดพัน ใช้คูปองลดเหลือ หกพัน แต่รู้สึกว่าเออโอเคเลยอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับราคากลางๆครับ สองพัน กว่า ยี่ห้อ Sharp ครับ อันนี้ดีมากเลย Sharp ผมชอบอ่ะเดี๋ยวจะบอกนะว่าชอบยังไง อันที่สามครับ ยี่ห้อบ้าบออะไรก็ไม่รู้ หน้าตาอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศสั่งทำอ่ะ คุณมีตังค์ คุณมีตังค์คุณก็สั่งทำแล้วคุณก็แปะยี่ห้อเป็นของตัวเองเออไม่รู้มันฟอกได้จริงป่ะนะแต่ระบบนี่มันดูมันดูเยอะดีนะเออระบบอ่ะอ่ะมาดูไอ้ระบบเยอะๆก่อน นี่ครับ ก็คือมันจะมีปรับโหมดครับนี่ โหมดมีโหมดนอนเนี่ยโหมดกลางคืนมือแต่เสียงจะเงียบอ่ะ แล้วก็โหมดโหมดอะไรไว้เนี่ย อ่ะโหมดนอนแล้วก็โหมดแบบปรับความเร็วด้วยตัวเองเนี่ยแรงลมเบาสุดอ่า อันนี้ แรงมาหน่อย อันนี้แบบลมแรงโอ้โหหมุน สบายใจอ่า เนี่ย อันนี้โหมดโหมดมือโหมดมือแล้วก็อันนี้โหมดนอนอ่ะ แล้วก็โหมดโหมด auto เนี่ย อันนี้จะเป็นโหมด auto คือมันจะปรับเองตามฝุ่นเออเนี่ยเห็นปะ อากาศดีฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีอันนี้อ่า เป็นประมาณนี้อ่า ต่อไปครับยี่ห้อ Sharp ยี่ห้อ Sharp มาดูโหมดการทำงานของมันผมชอบนะยี่ห้อ Sharp อ่ะคือถ้าเกิดห้องคุณร้อนครับคุณเปิดเครื่องฟอกอากาศ Sharp มันจะเย็นเอออันนี้เป็นยี่ห้อเป็นยี่ห้อที่เมื่อก่อนนะผมเปิดไว้ในห้องแอร์ เปิดแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะแบบว่าทำให้เราทำให้ห้องเย็นขึ้นนะเออทำให้ห้องเย็นขึ้นนี่ Sharp ครับก็จะมีตุ่มไม่มี ไม่มีหน้าจอดิจิตอลนะครับอ่าคือถ้าเกิดสมมติ เราเปลี่ยนไส้กรองใหม่เราก็กดไอ้ตรงนี้ค้างไว้เพื่อ reset ไส้กรองอย่างไอเนี้ยมันให้เปลี่ยนฟิลเตอร์แล้วผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอ่าแล้วก็อันนี้ตั้งเวลาปิด ว่าจะตั้งสี่ชั่วโมงอ่า แปดชั่วโมงอ่าแล้วก็ไม่ตั้งเราไม่ตั้งแล้วก็มีโหมดครับ โหมด ถ้าเกิดกดค้างสามวิมันก็จะเป็นปิดเครื่องอ่ะโหมดก็จะมีโหมดอันนี้ ธรรมดา แล้วก็โหมดแรง เนี่ยอันนี้โหมดมันจะแรง แล้วก็โหมดนอนความระดับอ่ะมันปรับได้สามระดับครับอ่าระดับปรับได้สามระดับนี่ แต่สังเกตว่าถ้าเกิดโหมดโหมดกลางคืนอะ โหมดกลางคืนไอ้ตรงไอออนน่ะมันจะหายไปเออหายไปวะ ไม่หายเราไปกดเหรอเออนี่ น่าจะหายมั้งเออแนะนำให้ใช้สองโหมดนี้อ่ะแล้วอันนี้ครับเป็น Clean Ion Shower อ่ะ คือ sharp มันจะมีเทคโนโลยีปล่อยประจุอะไรไม่รู้ประจุบวกประจุลบช่วย ฆ่าเชื้อในอากาศนะเออมันเป็นเทคโนโลยีที่จดสิทธิบัตรโดย sharp ลองไปหาดูเอาไอ้เรื่อง พี เอฟ พี เจ สามสิบ เออผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะแต่ผมเป็นผู้ใช้ก่อนซื้อเออมันมีมันเป็นเทคโนโลยีของ sharp อะที่แบบว่า ปล่อยปล่อยประจุในอากาศอะไรอย่างเงี้ยเออลองไปอ่านๆดูมันดูว้าวดีอ่ะต่อไปครับ Xiaomi Xiaomi นี่ตุ่มน้อยน้อยกว่าคนอื่นเขาแต่ยี่ห้อนี้ต่อแอปได้เออต่อแอปได้โอ้โหนี่เดี๋ยวเอาให้ดูแอปครับ ก็ไม่นี่ นี่นี่ดูแอปพลิเคชันครับเดี๋ยวแป๊บนึง ต่อแอปชื่อว่า Mi Home เนี่ย Mi Home เนี่ย Mi Home มันก็จะดูผ่านมือถือได้ข้อดีคือดูผ่านมือถือเนี่ย ไอ้ค่า พี เอ็ม เท่าไหร่วะสิบหกอ่า อุณหภูมิเท่านี้อ่าสามารถปรับโหมดที่มือถือได้เนี่ยโหมดกลางคืนเนี่ยมะเรากดปุ๊บอันนี้เปลี่ยนเนี่ยโหมดกำหนดด้วยตัวเองเนี่ยหัวใจมา อ่า กำหนดด้วยตัวเองก็คือเรากำหนดแรงลมเนี่ยปรับด้วยมือ เนี่ยอันนี้คือแบบลมแบบระบ้ำหันแหลกเออสะบั้นหันแหลกเลยอัตโนมัติก็คือให้มันทำงานอัตโนมัติอ่า มันก็จะมีแสงสีอะไรเงี้ยเออการตั้งค่ามันก็เยอะดีไม่รู้มันจะทำเยอะมาทำไมแค่เครื่องฟอกอากาศเออมันก็จะมีอุณหภูมิเห็นปะมีอุณหภูมิมีความชื้นมันก็แบบดูเท่ดีนะเออใส่ใส่ในแอปแต่ความจริงครับเปลี่ยนโหมดเนี่ยมันก็จะมีตุ่มตรงนี้เนี่ยตุ่มตรงนี้กด โหมดนอนหลับ แล้วก็ โหมดด้วยตัวเองอ่าแต่โหมดด้วยตัวเองหัวใจเนี่ยความแรงมันจะปรับที่ ปรับที่เครื่องนี้ไม่ได้เออ แต่มันปรับที่ไอ้ ปรับที่มือถือได้อย่างเดียวเออทำไมง่วงนอนแล้ว อ่าโหมด auto ก็เป็น auto อ่า แล้วข้างหลังอ่ะข้างหลัง ข้างหลัง อันนี้มันจะเป็นตุ่ม reset เวลาเราเปลี่ยนไส้กรองเราก็กดค้างไว้เออ อันนี้เป็น น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ฝุ่นอย่าไปยุ่งอะไรกับมันอ่ะ อ่ะมาดูการเปลี่ยนไส้กรองครับทีละอัน มันต้องปิดก่อนป่าวะมันจะช็อตป่ะ ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวมันช็อตผมนี่วิธีปิดครับก็กดไอ้นี่ค้างไว้ นี่กดไอ้นี่ค้างไว้เนี่ยกดตุ่มโหมดนะค้างไว้ปิดไปแล้วอ่ะเปลี่ยนไส้กรองครับไส้กรอง Xiaomi มันจะมีราคาถูกสุดเออ ไส้กรอง Xiaomi มันถูกสุดเพราะว่าอะไรมันอันละประมาณแปดร้อยเฮ้ยผมจะกดสั่งไม่ได้กดสั่งสักทีเนี่ย นี่ครับ เนี่ยมันมันกรองได้จริงนะเห็นปะฝุ่นแม่งเต็มเลยเนี่ย ฝุ่นแม่งเต็มเลยเออไส้กรองใช้แล้วก็เอาไปเป็นกระถางต้นไม้ได้เออวิธีเปลี่ยนก็กดตรงนี้มั้งเนี่ย กดล็อกเนี่ยแล้วก็ไส้กรอง อ่า แล้วก็อันนี้ อ่า อันนี้ไส้กรอง Xiaomi ครับเปลี่ยนง่ายเออเปลี่ยนง่ายวิธีมันก็มีข้างหลังบอกอ่า ใส่ไงวะ งัดก่อนอ่า นี่ครับ Xiaomi เปลี่ยนไส้กรองอ่าต่อไปเปลี่ยนไส้กรอง Sharp ครับ ไส้กรอง Xiaomi น่าจะถูกสุดแล้วประมาณ เจ็ดแปดร้อย นี่ผมเปิดเรียบร้อยอ่า ต่อไปครับ ไส้กรอง Sharp เปลี่ยนตรงนี้เนี่ย แต่ Sharp มันจะดีอย่างหนึ่งนะเออ Sharp อ่ะมันจะถอดไอ้นี่ไปเช็ดได้เออเนี่ยปะมันจะมีฝุ่นๆเนี่ย ขี้ฝุ่นเนี่ยโคตรโคตรโสโครกเลยเนี่ยมันถอดไปเช็ดได้เออ ผมจะชอบถอดออกไปเช็ดไม่ใช่ผมหรอกเมียผมเออผมขี้เกียจอ่ะ ดูไส้กรองครับ ไส้กรอง Sharp เนี่ยมันมีของปลอมกับของแท้ของอย่าใช้คำว่าของปลอมของเทียบกับของแท้ครับ โอ้โหแม่ง โสโครกจริงเว้ยเฮ้ย ดูดิ แบบโอ้โห เต็มไปหมดเลย แสดงว่ามันใช้ได้นะ มันกรองได้ผลจริงอ่ะเออ ติดแต่อันนี้มันทะลุไส้กรองมาแสดงว่าไส้กรองมันมันหมดมาชาติกว่าแล้วเออ คือเครื่องเครื่องมัน สองพันสามร้อย ปะไม่รู้มันขึ้นราคายังนะเออเครื่องมัน สองพัน กว่าไส้กรองมันพันกว่าผมก็เลยซื้อเครื่องไอ้เครื่องเนี้ยผมมีประมาณสามเครื่องในบ้านเออ เคยใช้ไส้กรองอันละสามร้อยรู้สึกว่ามันห่วยแตกว่ะเออ อ่ะต่อไปไอ้เครื่องนี้ เครื่องนี้ครับเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนไงวะ ดูก่อน มันจะเป็นเครื่องที่ เครื่องเพื่อความสบายใจอะเออไอ้เครื่องเนี้ย มันเป็นเครื่องเพื่อความสบายใจ ติดไว้เพื่อความสบายใจกรองได้ปะก็ไม่รู้ เดี๋ยวเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนไงวะ นี่เป็นพัดลมผมว่ามันเป็นพัดลมเฉยๆอะมันไม่ได้กรองหาเหวอะไรหรอกนี่นี่นี่อ๋อนี่ งัดงัด โอ้เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ อย่าทำไปดูถูกนะ นี่ มันก็กรองได้อยู่นะเชื้อโรคเนี่ย ใช้ได้อยู่นะ ฝุ่นเฟินเนี่ยเออ แต่เราต้องเอาไปปัดปัดเออ เอาไปปัดปัด อืม เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แสดงว่ามันไม่ได้กรองสุขภาพเว้ย มันก็ดักดักฝุ่นได้อยู่ใครงบน้อยก็ตัวนี้ก็ได้ประมาณไม่ถึงพันนะเออ แต่ไส้กรองไม่รู้มันซื้อตรงไหนนะ เออ นี่เออใช้ได้อยู่เว้ย อ่ะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับอ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวผมจะรีวิว ของใช้ที่ผมมีเออเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยรีวิวทุกอย่างเนี่ยเกมไอ้นี่เกมนี่ทีวงทีวีต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวเรื่องอื่นกันใหม่ครับอ่ะคลิปนี้ดูหนูกินข้าวก่อน อ่าหนูขาวอ่ะ ขอบคุณครับ